ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาลุย Shadow Fight อี พี ที่ สี่จุดสาม กันต่อนะครับ มาครับ ยูก้า พวกเรากำลังตามหาตัวช่างตีเหล็กที่ชื่อว่าหลิงอ่ะ เขาอยู่ที่หมู่บ้านเจ้าหรือเปล่า อืม ไม่คุ้นเลยนะ พวกเราของผู้นำของเราอ่ะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ ข้ากับเซตได้รับมอบหมายให้มาคุ้มกันรอยแยกนี้ไว้ ค่ะ นัดกันแล้วว่าข้าจะไปช่วยเขา แต่ตอนนี้พวกเรากำลังลาดตระเวนอยู่แถวเนี้ย มีกลุ่มผู้จาริกท่าทางประหลาดพยายามมาที่รอยแยกแห่งนี้นะ เอ๊ะ ผู้จาริกเหรอ ต้องสั่งสอน ตีครับ เปิดก่อนได้เปรียบ ตี ถีบ แลกกันครับ ดวลอาวุธลับ นี่ นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โห ถีบครับ เต็มหน้า ตามด้วยตี นี่ โอ้ย โดนใช้พลังเอาครับ นี่ โอ้โห แหม่ หนึ่งสองสาม นี่ แล้วก็ เฉียงจังหวะสุดท้ายครับ ไง เปิดก่อนได้เปรียบครับ โอ้โห ถอยหลังไป โอ้โห ตี แหม่ ตัดล่างครับ เอ๊ะ หายตัว เอ๊ะ โอ้โห ตีครับ โอ้ย อาวุธหลุดมือไปแล้วครับ คู่ต่อสู้ หนึ่งสอง บล็อกครับ แหม่ ตัดล่างครับ แล้วก็ตี โอ้ย โดดอาวุธลับอีกแล้ว กระโดดถีบ แหม่ โอ้ ถีบตรงนี้ไม่โดนครับ จังหวะสุดท้าย นี่ นี่ บล็อก บล็อก ตัดล่างครับ เอาชนะไป อือ เหนื่อยเหมือนกันครับผม เหตุการณ์ระเบิดที่ทำให้รอยแยกขึ้นมาและมีพลังเงาจำนวนมหาศาลนั้น เป็นสงครามของลิเจียน ตอนที่หมู่บ้านของเรากำลังจะตาย ผู้นำปรากฏตัวขึ้นและให้ความหวัง เขาบอกวิธีที่จะทำให้รอยแยกนั้นน่ะ ฟื้นตัว เขาเรียนรู้วิธีควบคุมพลังงานที่หมู่บ้านของเรา พวกเราต้องทำการกำจัดฝ่ายลิเจียนและไดนาสตี้ และแสดงให้พวกมันเห็นว่าใครที่มีพลังที่แท้จริง โอ้ ลุยกันต่อครับ ภารกิจเดิมพันสูงครับ เจอกับมิจฉาชีพครับผม นี่ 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 โอ้โห ตีครับ นี่ นี่ แหม่ ถีบสกัด โอเคครับ เอาชนะไปในยกที่หนึ่งครับ บาทครับ อีโอ้ย โอ้โห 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 เขาอาวุธเขายาวกว่าครับ เฉียงครับ จังหวะนี้ติดคริติคอล ใส่พลังเงาครับแลกกัน กระแทกเข้าให้ เอาชนะไปครับ แสดงว่าเจ้าต้องการให้ไดนาสตี้ทุกคนประสบกับความหายนะเหมือนอย่างที่พวกเจ้าเคยอย่างนั้นหรือ อยู่สองทางถ้าเราไม่หยุดสงคราม เราก็จะทำโลกอย่างที่เราโดนกระทำ งี่เง่าสิเน่ พวกเราจะต้องหยุดเจ้าให้ได้ ข้าเพิ่งบอกไปว่าไม่มีใครเอาชนะพวกเราได้ เจ้าไม่ได้ฟังอะไรเลยจริงๆอันระ แหม สองสาวครับ กำลัง มีปัญหาครับตอนนี้ ลุยกันต่อครับ ระยะพยศครับ ถีบ โอ้โห ถีบเข้าให้ครับ แล้วก็เฉียง ถอยหลังมาหนึ่งสองยิงสวนกันครับถีบอีกครั้ง แล้วก็เฉียงเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่ตัดล่างอุ้ยโดนครับ ตัดล่างถีบ นี่อัดมุมครับระยะประชิด ยกที่สองครับ ไอ้ โอ้โหหนึ่งสองสามบล็อก นี่ถีบเข้าให้ เฉียง หนึ่งสองสามครับ ใส่พลังเงา กระแทกหนึ่งสองสาม นี่เสย ยิงแล้วก็ถีบเข้าให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่งสองสามศัตรู มีสเต็ปครับกระโดดถีบลูกนี้ครับ บ้านผมก็เรียกว่ายักษ์หายครับ เจ้าจะมาร่วมกับทัพหน้าเราก็ได้นะข้าว่าลูกน้องของเจ้าคงช่วยได้มากทีเดียวข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมหลิงถึงสัญทำสัญลักษณ์ไว้ที่โรงตีเหล็ก เขารู้แผนการของพวกนั้น ข้าไม่รู้ว่าผู้นำของมันเป็นใครแต่ที่แน่ๆเขาใช้วิชาความรู้ของหลิงมาควบคุมรอยแยกตามที่ต้องการ เออ เรื่องชักจะเข้มข้นครับ วันนี้ เกมว่างเปล่าครับ ภารกิจต่อไป เจอกับผู้เข้าร่วม เฮ้ยหนึ่งสองสามครับโอ้ยใช้เคียวเหมือนกัน ตีครับ อีกหนึ่งสองสาม โอ้รอบนี้เป็นการนับ คะแนนนะครับ เออเออเทป เนี่ย สวนกันครับโอ้โหตัวสู้วาร์ปมาตีดักครับแล้วก็ถีบ เอ๊ะอุ้ย โอ้โห โอเคครับหมดเวลาเอาชนะไปด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ดแต้มครับ ภารกิจต่อไป ฝังขวานครับ แหม ฝังทำไม โอเคเจอกับ คนหักหลังครับไม่ใช่คนหลังหักนะครับ เอ้ย สเต็ปคิก เฉียง หนึ่งสองสาม นี่ถีบไม่โดนครับนี่กระโดดทำไมแล้วก็ถีบตาม โอ้ยโอ้ย เตะครับ เฉียงหนึ่งสองสามแม่บล็อกได้ครับ โอ้ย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  โอ้โห แม่อาวุธเขาแม่ โอ้โอ้ยโอ้ยระยะประชิดครับโดนถีบ กระแทกลูกนี้ครับเอาชนะไปในยกที่หนึ่งครับ มา เปิดก่อนได้เปรียบที เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โห หนึ่งสองสาม สเต็ปซันแบ็กแล้วก็กระโดดถีบ เฉียงหนึ่งสองครับ เอาชนะไปได้ รังแตน แหม น่าจะปวดแสบปวดคันกันเลยทีเดียวครับเจอกับสวะครับ สองสาม นี่ นี่ ถีบครับหนึ่งสอง สาม นี่ ปาดจังหวะสุดท้ายครับปิดฉาก หนึ่งสองสามโอ้โห อุ้ยอุ้ย ท่าอะไร โอ้ย นี่ตัดมาตัดกลับแล้วก็เฉียงครับติดคริติคอลโอ้ย โอ้ยโดนซันแบ็กโอ้โหโดนพลังเงา แหวนี่ยิงมายิงกลับครับกระแทก โอ้โห โดนอันเดอร์เทคครับ ชาร์จไปแล้วก็ ถีบไม่โดนครับ หนึ่งสองสาม โอ้ เอาชนะไปครับ มนุษย์แมวครับเจอกับยูก้าแล้วนะครับ ในที่สุด บอสของเรา เป็นคู่ต่อสู้ที่ มีความสามารถมากมายนะครับ นี่ ดูแมวที่หัวไหล่เขาไว้นะครับ มันเป็น auto damage ครับ เป็นนี่เห็นไหม มันจะส่งแมวมา ทำ damage กับเรานะครับแหม ต้องหลบแมวไปด้วยนะครับ ยากเหมือนกันครับตอนนี้ กระแทกครับเอาชนะไปในยกที่หนึ่งครับ ก็สำหรับบอสตัวนี้นะครับก็เอ่อผมเล่นมาหลายด่านแล้วนะครับแต่ตัด ออกนะครับ ว่าจะชนะได้ไม่ธรรมดาครับ แต่ กระแทกด้วยฝ่าเท้าหนึ่งสองสาม เอ๊ะ ถีบครับ หนึ่งสองสาม โอ้โห นี่ โอ้โหเต็มเต็มครับโดนแมวดำสวนตัดล่างครับ ถีบแม่ อาวุธลับเก็บไปครับในยกที่สอง ยกที่สามครับ หนึ่งสองสาม แหม่ ตัดล่างครับ หนึ่งสอง โอ้โห แน่ นี่ โอ้โห โอ้ย นี่กระแทกครับหลบ เตะ โอ้โห เป็นชุด บล็อกบล็อก ตัดล่างหนึ่งสองสาม โอ้โหโดนไอ้แมวดำอีกแล้วรำคาญจริงๆไอ้ นี่ หัวร้อนครับ แซนแบ็กลูกนี้เอาชนะบอสไปได้ครับ คิดเอาเสียว่าผู้นำเจ้าเจอปัญหายุ่งยากและส่งข่าวมาบอกเจ้า ทีนี้ก็บอกเรามาได้แล้วว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ข้าไม่รู้ เวลาสถานที่แน่นอนคนสุดท้ายที่นำข้าไปพบ น่าจะเป็นพ่อค้าในเมืองหลวงนะ พลังเงาจากรอยแยกเพิ่งไปถึงตลาดราคาสูงน่าดู ก็จบกันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ